โอ้บ้านนี้ถูกไฟไหม้หมู่บ้านนี้ อือหือ ไม่มีทางอะเราไม่ลง ไม่จอดหรอกโอ้โหนั่นน่ะดำๆซอมบี้เหรอ แห่กันมาเลย ลงไปตายอย่างเขียด เอ๊ะ ใส่เชื้อเพลิงก่อน เชื้อเพลิงเราหมด โอ้โห เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ใส่เชื้อเพลิง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยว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  โอ้ยโอ้ยโอ้โหมันมาข้างหลัง สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกันนะครับกับ Dead Rails นี่ครับตอนที่แล้วนี่เราก็มากลับมาที่หมู่บ้านได้อีก หมู่บ้านถัดไปได้นะครับ แล้วก็มาจับซอมบี้ที่มันนอนตายอยู่ไม่รู้ใครทำอะไรมันนะ แล้วเราก็มาสำรวจหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านที่สองนะแล้วเราก็เตรียมตัวที่จะเดินทางต่อไป เอ้ยแต่โอ้โหเชื้อเพลิงเรามีไม่เยอะเลยนะ เชื้อเพลิงเรามีไม่เยอะเลยเราอาจจะไปได้ไม่ไกลนะเนี่ย เอาซอมบี้มาใส่ก่อน มีอยู่อันเดียวนั่นแหละ จึงโอ้โหได้นิดเดียว โอ้รอบนี้เราจะยังไงเนี่ย อืม ไปไปงั้นเราก็ต้องไปแหละ เราเจอบ้านร้างหลังแรกเราก็ต้องลงไปจัดการแล้วเนี่ย เชื้อเพลิงไม่ค่อยมีแล้วเหลือน้อยมากดู ไป จึกจัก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  ตอนนี้เรามาสิบเอ็ดกิโลแล้วนะครับ ประมาณสิบกิโลก็คือเป็นเป็นหมู่บ้านอีกหนึ่งหมู่บ้านหนึ่ง ตอนนี้ หมดแล้วครับ โอ้โห เชื้อเพลิงก็หมด แล้วก็มาเจอ คนเถื่อนคาวบอยพวกนี้ อือหือยิงใส่แล้วครับ ตึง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 เอ้ยแต่มันไม่โดนเรานี่ แล้วอยู่ตรงนี้ไม่โดน เอ้ย โอ้โห ยิง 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 ยิงใหญ่เลย โอ้โห นั่นปืนโผล่มาด้วยนั่น เออ คาวบอยก็ยิงอยู่ไงนะ ไม่ยอมมาอีกฝั่งแล้วมายิงเรา เออ กลัวเราหรือเปล่า เรามีพลั่วอันเดียวเนี่ย ยิงไปเลย ยิงไปเลย ผมก็อยู่ตรงนี้แหละ ลงไปก็ตาย ไม่ลงหรอก เอ้ย ไหนไหนไปแอบดูหน่อยสิ ยังไงเนี่ย เนี่ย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 ฟาดเลยนี่ เออฟาดนี่ เฮ้ย ฟาดเลย ตึง ตึง อ้าว ตายได้ด้วย โอ้โห โอ้ย ไออีกตัวมา เออ ฟาด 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 โอ้โห เอาล้มได้ด้วย เออ เออ โอ้โห นั่นไง โดนเราฟาดตาย เออไอ้สามตัวนู้นไม่ยอมมา คงจะกลัวเราเหมือนกัน นี่โอ้ได้ม้า เก็บได้ไหม เก็บได้ด้วย โอ้โห ม้าเป็นตัวเลยครับ แล้วยังไงเราเอาม้าไปใส่ในเป็นเชื้อเพลิงได้ไหมเนี่ย ตอนนี้เราต้องการเชื้อเพลิงมากเลย อืม โยนม้าเข้าไปเลยเหรอ เสียดายนะน้องม้า โอ้โห เอาไม่ได้ ไม่ได้ เออ ไม่ได้ ไม่ได้ เขายังเป็นอยู่ เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน เอาวางไว้ตรงนี้ แต่ศพ ศพของคาวบอยน่าจะได้นะ เออ เออ เอาใส่ไปก่อน เอ้ย เราใส่ไปแล้วเหรอ ศพคาวบอย เก็บน้องม้าก่อน เราหรือว่าเราต้องตีน้องม้าเนี่ย โอ้โห สงสาร นี่ขี่อยู่เนี่ย ขี่ได้อย่างเดียว เนี่ย นี่ก็ขี่ เราต้อง เราต้องฆ่าน้องม้าเหรอ แล้วเอาไป เอาไปเป็นเชื้อเพลิงเหรอ ตอนเนี้ย โอ้ สงสาร เก็บไว้ก่อน เอาไปขายน่าจะได้นะ ตอนนี้ใส่ศพ ศพคาวบอยสอง สองตัว สองคน ไปต่อ ไปได้อีกหน่อยนึง แล้วพวกนั้นมันจะมากระซวกเราหรือเปล่าเนี่ย สามตัวนั้นน่ะ รอเราอยู่เลย เอาไง ไม่มีทางเลือกเราก็ต้องไปแหละ เราจะพ้นมันไหม ลองไปดูก่อนดิ เอาน้องม้าวางไว้ตรงนี้ก่อน ตีได้ไหม อืม ให้ขี่ได้อย่างเดียว ทำอะไรไม่ได้ ยกเว้นว่าตายแล้วก็เอา ก็เอามาเป็นเชื้อเพลิงได้ อืม ไม่มีทางเลือกเราต้องไปแล้วล่ะ อยู่ก็ไม่มีอะไร เอา โอ้โห มันวิ่งมาแล้วนี่ เหมือนมันรอนะ โอ้โห ยิงจึกจึกจึกอุ้ย โดนไหมเนี่ย โอ้ น้องม้าระวังจะปลิวหล่นไป เดี๋ยวเอาน้องม้ามาเก็บไว้ก่อนดีกว่ามั้ง มืดอีกแล้ว คงไปได้ไหน ไปได้ไม่ไกลแน่เลยเนี่ย หมดอีกแล้วเชื้อเพลิง ไปได้แค่นี้เอง โอ้โห มาอยู่ตรงนี้ โอ้โห มีเหมืองอะไรสักอย่างเนี่ย เฮ้ย เก็บน้องม้าก่อนเดี๋ยวหล่นไป โอ้โห เอาไงดีเนี่ย ไม่มีทางเลือก เชื้อเพลิงก็ไม่มี ลงไป เฮ้ย เฮ้ย ซอมบี้มา เฮ้ย ไม่ใช่ดิ อุ้ย อะไรตัวอะไรเนี่ย จึก จึก น่าจะเป็นซอมบี้หรือเปล่า เป็นตัวใหม่อะ ซอมบี้ตัวใหม่ เอ้ย นี่ เอ้า เป็นผี อุ้ย จับไม่ได้ด้วยเหรอ เอ้า ทำไมตัวนี้จับได้ อ๋อ ต้องไม่ให้มันตาย เอาไปเป็นเชื้อเพลิง เอ้ย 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 ผี โอ้โหอ้อ ถ้ามันตายก็จบกัน เป็นเชื้อเพลิงไม่ได้ โอ้โห พลังเราเหลือน้อยแล้ว ไปขึ้นขึ้นสิ ไม่ตรง เอ้ย อะไรอะ อะไรมั่งหลัง โอ้โห พลังเหลือ เอ้ยโถโอ้ ตายเลยครับ โอ้โห เรามา เริ่มใหม่ ไป ผีพวกนั้นน่ากลัวมากเลย จริงๆเราน่าจะขี่เหมือน ขี่ม้าต่อไปนะ ไม่ได้ มันจะได้หรือเปล่าไม่รู้ เอาแล้วครับ บ้านหลังแรก มา มาลุยกันหน่อยดิ โอ้โห จึก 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 ซอมบี้มาสิ เราจะมาสอยซอมบี้นั่นโผล่เลยครับ ยืนมาเลย มา ตัวเดียวเองเหรอ อือหือ อือ หาจังหวะดีๆก่อน เปิดก่อน ปึ๊ก โอ้โห ผิดจังหวะ อือหือ นี่ นี่ ล้มไป นี่ นี่ เอ้ย มันกระโดด โอ้โห ร้ายไม่เบา เก็บ จึ๊ก ต้องมีอีก นั่นไงเห็นอยู่ อยู่ในบ้านนี้ โอ้โห เห็นเราก็ กระโจนจะมาเลยเหรอ แต่ติดประตูหน้าต่างอยู่นะ นี่แน่ ฟาดผ่านหน้าต่างเลย ตึกตึก นี่ได้ไหม ได้ดิ นี่แน่ ตัวนี้ได้ไหม ลงไป นี่ล่วงไปอีกหนึ่ง โอ้ย ตัวนั้นยืน ยืนรอเลยเหรอ มา ตึ้ง นี่แน่ ล่วง นี่โดนฟาดผ่านหน้าต่าง เราไม่เสียพลังเลย เยี่ยมจริงๆ ไปเก็บของ โอ้โห ล้อเกวียน ดาบ และอะไรเนี่ย เอาไปขายได้ เก้าอี้ได้ไหม ได้ เป็นเชื้อเพลิงได้ เก้าอี้ โอเค เดี๋ยวจะเอานาฬิกาเก่านี้ไปขาย เอ้ย ไปขายเลยได้ไหม มันถอยหลังไม่ได้อ่ะ หรือถ้าเราจะเดินไป โอ้โห มันไกลมากเลยนะ เดินไปตามทางนี่มันจะเสียเวลาหรือเปล่าล่ะ มันจะเสียเวลาไหม โอ้โห แล้วเดี๋ยวมันจะมืดนะสิ เอาไงดี หรือว่าเดี๋ยวเชื้อเพลิงมันจะลดลงไปเรื่อยๆหรือเปล่า ถ้ารถมันอยู่เฉยๆ ไปดูก่อนที่ ไปดูที่เชื้อเพลิงมันลดลงหรือเปล่า ดึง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  อืม ลดไหม ไม่นะ เข็มไม่ ไม่ ไม่ลดเลย อืม เข็มไม่ลดเลยอ่ะ หรือไงจะเอาจะกลับไปดีไหม เอ๊ะ ไม่ดีกว่า เอาซอมบี้มาใส่ก่อน เออ ไป ขับไปก่อน เดี๋ยวค่อยเอาซอมบี้มาใส่แล้วกัน ขับไปเรื่อยๆก่อน ตอนนี้เรามีของ เอ๊ะ อันนี้ปุ่มอะไรเนี่ย ถ้าเราไปถึงอีกหมู่บ้านหนึ่งได้ เราก็จะเอาของไปขายได้ เฮ้ย อะไรนั่นน่ะ มีน้องม้าอยู่บน เอ้ย หลบไป หลบไป เอา ชนไปแล้วเหรอ เหยียบไปแล้วเหรอ เหยียบน้องม้าไปแล้ว ไปดูสิ น้องม้ามายืนตรง นั่น โอ้โห ดิ้นเด็กๆเลย มายืนตรงทางรถไฟยังไงล่ะครับ นี่เนี่ยเก็บเลย เอาไปเป็นเชื้อเพลิง อืม ใส่ไปฟุ้ง ไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ใส่เข้าไป ไป เตรียมพร้อมไปกันต่อ จุดจุดจุด จะมีอันตรายอะไรอีกหรือไม่ ตอนนี้เชื้อเพลิงเยอะ เราเร่งสปีดไปดีกว่า อยากให้ไปถึงอีกหนึ่งหมู่บ้าน เราจะได้เอาของไปขาย ซื้อถ่านหินดีกว่า ถ่านหินวิ่งได้ไกลมาก เดี๋ยวจอดดูหน่อยที่ตรงนี้ ชะลอหน่อย ไม่มีอะไร ไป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  ฟืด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  มืดแล้วนั่นไง โอ้โห พระจันทร์ขึ้นอย่างรวดเร็ว วืด เอ้ย สามทุ่ม มัน มันบรรยากาศมันน่ากลัวกลางคืน อยู่ดีๆผีก็โผล่มาจากข้างหลัง บ้านนี้ไฟไหม้ ไม่ลงอ่ะ ไปเรื่อยๆ ไปอีก ผ่านอุโมงค์อีกรอบนะครับ อืม หกกิโลตอนนี้ ประมาณสิบกิโลจะมีอีกหนึ่งหมู่บ้าน เราต้องไปให้ถึงให้ได้ โอ้ย ห้าทุ่ม เดี๋ยวนะ ไม่ลง ไม่ลง ไปไปไปต่อ เหมือนอะไรนะ เหมือนตั้งแคมป์เหรอ กลางทะเลทราย โอ้ บ้านนี้ถูกไฟไหม้ หมู่บ้านนี้ อือหือ ไม่มีทางอะ เราไม่ลง ไม่จอดหรอก โอ้โห นั่นน่ะ ดำๆ ซอมบี้เหรอ แห่กันมาเลย ลงไปตายอย่างเขียด เอ๊ะ ใส่เชื้อเพลิงก่อน เชื้อเพลิงเราหมด โอ้โห เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ใส่เชื้อเพลิง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยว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  โอ้ยโอ้ยโอ้โห มันมาข้างหลัง ไม่ทันให้ตั้งตัว หยิบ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 ของ โอ้โห ไอตัวนั้นตัวอะไรน่ะ ไกลๆนั่นน่ะ ปีศาจอะไรสักอย่าง โอ้โห ตึก นี่ นี่ โอ้ย ตายเลย โอ้โห